อัดน้ำต้นเล็กครับตอนเย็นครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ เขตขุนหาญครับผมทุเรียนขุนหาญ1 ชั่วโมงเต็มๆครับ อัดยาวๆ นี่ครับ ปลูกไม่ทันฝนนะครับแปลงนี้ แต่ก็ 80% ครับ โอกาสรอดนะ ลงไม่ทันฝนครับลงไปปลายฝนแล้วครับ ช่วงนี้ก็แดดแรงครับ ฤดูนี้เป็นฤดูที่แดดแรงมากครับอัดน้ำครับช่วงนี้1 ชั่วโมงเต็มๆครับสองฝั่งนะครับจะเปิดได้ทีละฝั่งครับ จะเริ่มจากนี้ ไปถึงนู่นนะครับ แล้วก็จากนู่นไปถึงนู่นนะครับ สุดนู่นนะครับ ฝั่งละ1 ชั่วโมงนะครับ